I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีนะครับลูกค้าเป็น Chevrolet Aveo นะครับผมลูกค้าเนี่ยประสบปัญหาไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับเลยตัดสินใจนะครับมาปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม ลองมาดูครับผมว่าไฟหน้าเดิมๆที่ว่าไม่สว่างของลูกค้าเนี่ยประมาณไหนนะครับ อันนี้คือไฟหน้าเดิมๆของลูกค้านะครับแล้วลองมาดูครับผม คือมันจะทำให้รถดูเก่าเก่ามากๆนะครับเพราะว่า เลนข้างหนึ่งเนี่ยเหลืองนะครับผมอีกข้างหนึ่งเนี่ยยังพอไปวัดไปวาได้แต่ถามว่าจริงๆเนี่ยมันแตกลายเงาหมดแล้วนะครับผมทั้งสองข้างเลยนี่นะครับ แตกลายเงาหมดแล้วทั้งสองข้างแต่คือข้างนี้เหลืองมากด้วยนะครับผมอาจจะเป็นเพราะ ที่จอดรถที่บ้านอะไรฝั่งนี้ค่อนข้างจะรับแดดเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ด้วยครับมันก็เลยไปไวกว่ากันนะครับผม แล้วก็มีตัวนี้ แตกนะครับตัวนี้ลูกค้ามีอะไรอยู่นะครับจะเอามาให้เปลี่ยน นี่ครับคือรถเนี่ยจะดูเก่ามากๆนะครับผมแล้วก็แสงเนี่ยตกกระทบมาเนี่ยมันจะค่อนข้างฟุ้งๆนะครับผมเห็นไหมครับสว่างทั่วโคมไปหมดเลย นะครับลูกค้าเลยตัดสินใจจะมาปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมลองมาดูครับผมแสง ที่ลูกค้าไม่สว่างมันก็ไม่สว่างจริงๆนะครับผมข้างนู้นเนี่ยเลนเหลืองมากแสงก็เลยออกเหลืองนะครับข้างนี้จะออกขาวมากกว่า นะครับนี่ แบบนี้เลย โอเคแล้วตัวไฟสูงนะครับสำหรับหลอด H4 นะครับผมโดยปกติเนี่ยเวลาเปิดไฟสูงนะครับมันจะตัดไฟต่ำนะครับโอเคลองยกไฟสูงครับผม นี่นะครับสังเกตดูครับผมแสงด้านล่างจะถูกยกขึ้นไปข้างบนนะครับคือ มันจะไม่ได้ติดพร้อมกันนะครับด้วยระบบของหลอด H4 ทุกหลอดจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพียงแต่ว่าของรถลูกค้าเนี่ยอาจจะเห็นผลตรงนั้นไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าแสงมันมองแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใส่เป็น Hexa H7 นะครับผม Bi LED นะครับ3นิ้วโอเคเรามาดูหน้าตาหลังที่ตั้งเสร็จอีกทีนึงนะครับว่าเปลี่ยนไปสักแค่ไหนและแสงที่ได้เนี่ยเป็นยังไงครับผม โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Chevrolet Aveo คันนี้นะครับผมนี่ลูกค้าวิ่งจากกรุงเทพมาเลยนะครับมาติดตั้งที่ร้านพ่อค้าที่ระยองนะครับผม นี่ครับผมอันนี้ขัดโคมไปให้ประมาณนึงนะครับใช้กาหน้าขัดเฉยๆนะครับผมเพราะว่า จะขัดเนี่ยมันต้องเป็นขัดเคลือบนะครับเดี๋ยวยังไงลูกค้าไปขัดเคลือบอีกทีก็จะใสๆหล่อๆเลยครับผมอันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ดูดีกว่า ตอนแรกค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ครับลูกค้าเลือกต่อวงแหวนเนี่ยเป็นระบบ Daylight Daytime นะครับผมมีระบบ dimmer ในตัว drop แสงให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เปิดกุญแจครับผม เราเปิดกุญแจมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะลดแสงให้ดูชัดๆนี่เปิดกุญแจมานะครับวงแหวนจะติดแบบนี้นะครับไฟหรี่ครับ เห็นไหมครับ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บแสงจะ drop ลงเลยนะครับผมจะมีการ drop แสงลงนะครับเพื่อให้ กลางวันเนี่ยวงแหวนจะสว่างเต็มที่นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ ให้รถเห็นเราชัดๆนะครับแต่พอกลางคืนเนี่ยเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บนะครับวงแหวนจะ drop ลงเพื่อลดอัตราการแยงตานะครับผมเป็น daylight daytime แบบนี้เลยนะครับโอเคงานติดตั้งนะครับผมทางร้านใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่นะครับผมการันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับผม เข้าเขี้ยวเข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโคมเนี่ยจะมีรอยห่างตามอายุการใช้งานนะครับแต่ว่าเข้าเขี้ยวเหมือนเดิมนะครับสังเกตดู นี่ครับผมเข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับ ทุกจุดนะครับผมแล้วก็เป็นกาวใหม่นะครับอัดอยู่ข้างในนะครับผมน้ำจะไม่เข้าแน่นอนนะครับถึงแม้มันจะดูห่างนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยมีกาวอยู่เต็มนะครับผมน้ำจะไม่เข้าแน่นอน หล่อแบบนี้เลยนะครับตัววงแหวนนะครับผม daylight ตัวนี้เป็นชิป SMD นะครับผมสีขาวนะครับสามารถที่จะเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนชิปนะครับเป็นชนิดเดียวกับที่ติดมากับรถเบนซ์รถ BM เลยนะครับเพราะฉะนั้นใช้งานยาวๆสบายหายห่วงแน่นอนนะครับผม โอเคงานใส่ไฟนะครับทางร้านนี่ บัดกรีทุกเส้นนะครับและร้อยตะกั่วร้อยกระดูกงูทุกเส้นนะครับบัดกรีด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับจุดไหนที่มีการตัดต่อนะครับจะใช้ท่อหดนะครับผม นี่ ครับ เรียบร้อยนะครับผมตัว daylight ตัวนี้ลูกค้าใส่รีเลย์คุมไปเรียบร้อยนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับเมื่อเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยตัว daylight จะตัดลงอัตโนมัตินะครับผมสตาร์ทติดแล้วถึงจะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีผลกับอายุการใช้งานวงแหวนนะครับใช้ยาวๆเลย โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูไฟหน้ากันนะครับไฟหน้าตัวนี้นะครับผมเป็น LED นะครับผมชิปครีนะครับอยู่ที่35 วัตต์นะครับค่าแสงก็อยู่ที่ 5,500K นะครับ35 วัตต์นะครับไบ LED นะครับผ่านด้วยเลนส์นะครับจาก Hexa H7 นะครับผม3นิ้วนะครับลองมาดูแสงกันนะครับผม ปึ๊บ นี่แสงนะครับผมจากโปรเจคเตอร์ไบ LED จะต่างจากไบซีนอนนะครับคือเปิดปุ๊บจะติดปั๊บทันทีนะครับไบซีนอนเนี่ยจะต้องรอ recharge นะครับผมแล้วแต่คุณภาพของบลาดว่าจะติดเร็วช้าแค่ไหนนะตัวนี้เปิดปุ๊บติดปั๊บทันทีนะครับอุณหภูมิแสง 5,500K สู้ฝนสู้ถนนดำสบายเลยนะครับผม Cutoff เป็นแบบ RHD นะครับผมเพียงแต่ว่าอันนี้ลูกค้าอาจจะมองเอส คัทอ๊อฟมันไม่คมเหมือนคันที่พ่อค้าเคยรีวิวมาก่อนๆนะครับขึ้นอยู่กับสภาพหน้าเลนส์ด้วยนะครับผมนี่พอหน้าเลนส์มันขุ่นมันแตกลายเงามากมันก็มีผลต่อ Cutoff เหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ Cutoff คมกว่าการใส่หลอดไฟทั่วไปแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟสูงครับผมต่ำครับสูงครับสังเกตดูนะครับผมต่ำสูงนะครับท้องแสงด้านล่างอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับผมจะไม่ได้มีการยกตามขึ้นไปนะครับถึงเราจะเปิดไฟสูงทัศนวิสัยระยะใกล้เหมือนเดิมครับผม แต่มองได้ไกลขึ้นนะครับนี่ ครับสูงต่ำสูงต่ำใช้ระบบ bi-beam นะครับเป็นตัวคุม solenoid Cutoff นะเพื่อเปิดหน้าเลนเปิดม่าน Cutoff นะเพื่อทำไฟสูง ลองมาดูกันนะครับว่าหน้าเลนขุ่นๆแบบนี้อัตราการแยงตาจะมากน้อยแค่ไหนนะครับดูระยะใกล้นะครับเราจะเห็น Cutoff นะครับแต่เราจะไม่เห็น blue effect นะครับเพราะว่าหน้าเลนขุ่นนะครับปกติ Hexa H7 เนี่ยลูกค้าที่เคยเห็นพ่อค้ารีวิวแล้วเนี่ย blue effect มันจะขึ้นชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าด้วยหน้าเลนที่ขุ่นนะครับผมก็จะอาจจะไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์ชัดเจนเท่าไหร่ลองดูกันนะครับผม มองสวนไปจากหน้ารถนะครับนี่ระยะนี้นะครับผมถือว่ามีอัตราการแยงตานะครับอันนี้บอกตรงๆนะมีเหมือนกันนะครับผมแต่ค่อนข้างน้อยนะครับรถนะครับจะวิ่งสวนกันด้านขวานะครับประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับ แบบนี้พ่อค้าบอกว่ามันมีอาการแยงตาเล็กน้อยนะครับแล้วถ้าแยงมากเป็นยังไงพ่อค้าตั้งกล้องอยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับผม ต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆถึงระยะป้ายทะเบียนแล้วนะครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับอันนี้คือแยงตามากนะครับแยงตามากเลยเหมือนเราโดนตบไฟใส่นะครับระยะขึ้นมานิดเดียวคือแยงตาเล็กน้อยเนื่องจากหน้าเลนขุ่นนะครับผมแต่ลงมาอย่างนี้อันนี้คือในจอมองแทบไม่เห็นเลยนะครับอันนี้คือแยงตามากนะครับผมถ้าหน้าเลนขุ่นจะมีบ้างนะครับเรื่องอัตราการแยงตาบอกเลยอันนี้เป็นไปได้ก็ขัดนะครับถ้าเกิดรถรุ่นไหนมีหน้าเลนแยกขายก็ควรเปลี่ยนนะครับแต่รุ่นเนี้ยไม่มีนะครับคือต้องขัดอย่างเดียวหรือไม่ก็ต้องซื้อโคมทั้งลูกนะครับ โอเคเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับผม แสงจากนอกฟิล์มนะครับ ในฟิล์มครับผมยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับผมนอกฟิล์ม ในฟิล์มนะครับไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผมต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยโอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์ตอนนี้อยู่ปลวกแดงนะครับผมย้ายมาอยู่ปลวกแดงระยองชั่วคราวนะครับอยู่สี่แยกไฟแดงเขาน้อยนะครับผมอยู่ตรงนี้ประมาณ2ปีนะครับจะกลับไปอยู่ศรีราชาเหมือนเดิม นะครับผมด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ก่อนชั่วคราว นะครับก็2ปีนี้ถ้าลูกค้าโซนแถวระยองก็มาติดตั้งได้เลยนะครับผม โอเคแต่จริงๆแล้วชลบุรีระยองไม่ใช่ประเด็นครับผมมันไม่ไกลกันเท่าไหร่นะลูกค้ามาจากกรุงเทพยังวิ่งมาเลยนะครับ โอเคครับผมสนใจสินค้าช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผมคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรา เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ